You and I, we make a great team.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์ทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม junqko อีกแล้วนะครับ แล้วก็ตามที่เคยพูดเอาไว้นะ ว่าจะเอา sniper มาลงในโหมดต่างๆให้ดูนะ ก็ รอบนี้จะเป็นการลง เวิลบอส Hydra นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะ นี่ครับผม เวิลบอส Hydra นะครับ ผมได้ทำการตีไปแล้วนะ ผมก็เลยจะ มา บอกเทคนิคนะ แล้วก็มีคลิปให้ดูด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้พากนะตอนตีอ่ะ ผมก็ได้อยู่1 ล้านกว่านะครับ ตอนนี้ เหมือนยังไม่รีนะ ชื่อผมก็เลยยังไม่ขึ้นเนี่ย คนได้1 ล้านกันเยอะนะครับ สัปดาห์นี้ เพราะว่า พลังพิเศษมันไม่ค่อยโหดนะ แต่ทุกคนก็คงอยากจะได้1 ล้านกันก่อนใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่า นี่ครับ ถ้าเกิดได้1 ล้านเนี่ย จะได้ใบเรียกอัญมณีบอส6 ดาวนั่นเองนะครับ ครั้งแรกนะที่ได้ แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ ก็1 ล้านเลยทีเดียว ในระดับง่ายนะครับ ก็ได้อยู่ที่7.3 ล้านนะครับผม ไหนดูที่มีชื่อปะเนี่ย เหมือนมันยังไม่รีนะ ผมก็เลยไม่ได้ต้องรอ น่าจะรอชั่วโมงหนึ่งนะครับ โอเค ก็ได้มา1 ล้านดีใจมากครับ ก็ มาบอกเทคนิคเพื่อนๆละกันสำหรับ มือใหม่หรือว่า sniper อะไรอย่างเงี้ยมันดียังไงนะครับ โอเค ก็ รอบนี้เนี่ย Hydra ไม่ค่อยยากครับ ก็จะมีพลังแบบลด การ heal ของเรา 40% จุดนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเท่าไหร่อะอสุรา น่าจะได้ heal ทีเดียวนะ แล้วมันก็อยู่อีก2 turn ใช่ไหม แล้วก็ลด cri ครับ ลด cri นี่ก็อยู่ที่ดวงเหมือนกันนะ เพราะมันลด 40% นะก็เยอะพอสมควรนะครับผม ตัวแรกครับ พระเอกของเราในวันนี้นะ sniper นะครับผม sniper ผมเนี่ยยังทำของไม่เสร็จเลยเห็นไหม เกราะเนี่ยยังไม่ได้ awake นะครับ awake เพียงแค่อาวุธเนี่ยผมใส่ top บน top ล่างจุดอ่อนเลยนะครับ เกราะเนี่ยผมใส่เป็นเลือด1ชิ้น แล้วก็ตอบโต้1ชิ้นนะ แล้วก็ แหวนเนี่ยเป็น cri damage แน่นอนนะสำหรับตัวยิงบอสยิงมังกรต่างๆ gem นะครับผมบวกแค่สีแดงเท่านั้นนะอันอื่นก็ ยังไม่ได้บวกครับผมก็มีเพิ่ม cri damage แล้วก็ดูดเลือดแล้วก็จุดอ่อนนะครับ ตามนี้นะ sniper เนี่ยก็เป็นตัว damage หลัง ที่ เขาบอกว่าเอามายิงบอสโดยเฉพาะนะครับ ผมก็เลยทำการพิสูจน์ ดูปรากฏว่ามันก็โหดร้ายจริงๆครับ sniper เนี่ย แล้ว skill ล่างเนี่ย cri 100% ฉะนั้นไม่ต้องห่วงที่มันลด cri อะไรนั่นนะ skill Awake ก็ reset แถมยังมี 500% แล้วก็ยังเพิ่ม crit damage อีก Sniper เนี่ยก็เป็นตัว damage ที่หนักหน่วงช่วง 4 turn แรกมากๆครับผม แล้ว World Boss มันก็อยู่กันไม่กี่ turn อะก็เลย จะเด่นด้าน World Boss ครับผม ถัดไปครับ พี่ซีกนะครับ ระดับก็ไม่มี นะ ก็อาวุธผมใส่เป็น 2 เร็วนะครับผมบวกชิ้นหนึ่งไม่ได้บวกชิ้นหนึ่ง นี่ก็เป็นเลือดกับบล็อกนะยังไม่บวกเลย gem ก็ยังไม่บวกนะเป็นเพิ่ม damage ดูดเลือดแล้วก็ crit damage นะครับเพราะว่า เนี่ยซีกเนี่ย มี เพิ่มโอกาส crit ให้ทั้งทีมนะครับ แถมยังมี skill ล่างนะครับที่ทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับค่าความเสียหายเพิ่ม 80% ก็คล้ายๆเหมือนกับของ S เลยนั่นแหละนะ แต่ว่ามัน มีประโยชน์กว่า S ตรงที่นี่ครับผม skill เดี่ยว 600% นะครับมันเป็นตัว damage รองได้เลยนะ ฟาดไปทีหลายหมื่นหลายแสนนะครับผม โอเค นะถัดไปครับไปเจียวตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะ อ่ะมาดูของก่อน ใส่เป็น2เร็วนะครับผม awake ชิ้นหนึ่งไม่ได้ awake ชิ้นหนึ่งแล้วก็บล็อก เลือด awake นะครับผม ส่วนอัญมณีไม่ได้บวกเหมือนกันนะอัญมณีผมใส่เป็นบล็อกแล้วก็เพิ่มอัตรา crit แล้วก็ดูดเลือดนะครับ พวกตัว World Boss เนี่ยควรจะมีดูดเลือดทุกตัวนะเพื่อให้ยืนได้นานนะครับ สำคัญยังไงครับไปเจียว skill นี้เลยนะครับ skill passive นะเพิ่มจุดอ่อนให้กับอัศวินทั้งทีม 40% แล้วก็ยังต้านทานพิษด้วยนะครับผม hydra เนี่ยมีพิษกับ อัมพาตใช่ไหม ก็จุดนี้นะครับกันพิษได้ แต่ที่สำคัญคือจุดอ่อนครับเพิ่มจุดอ่อนเนี่ยทำให้เรามีโอกาสไปตีหัวกลางค่อนข้างสูงต่อให้ไม่ได้ล็อกนะครับ โอเค skill นี้ข้ามไปเลยครับผมว่าไม่ค่อยได้ใช้นะ แล้วก็ skill นี้สำคัญครับ skill buff ก็เพื่อนๆต้องใช้ให้ถูกเวลาด้วยนะครับเพราะว่า hydra เนี่ยจะมีเร่ง3 turn ก็ใช้หลังจากที่มันเร่งไปก่อนแล้วเราค่อยใช้ skill นี้ buff เพิ่ม damage ให้ทีม 60% นะครับทั้งเวททั้งกายภาพไปเลย นะแจ่มแมวมากครับ โอเคตัวถัดไปครับที่ขาดไม่ได้เลย ราเชลนั่นเอง ราเชลผมก็ใส่2เร็วนะครับผม awake เอ้ย awake คู่แหละแต่ว่าบวกชิ้นเดียวนะครับแล้วก็เลือดกับบล็อกเหมือนกันนะบวกชิ้นเดียว แล้วก็ประดับบล็อกนะครับผม อัญมณีไม่ได้บวกครับผมตอนนี้แบบจนมากนะไม่ได้บวกอะไรเลยก็ใส่จุดอ่อนดูดเลือดเหมือนเดิมแล้วก็ crit damage นะครับเนื่องจากว่า skill ล่างของราเชลเนี่ย crit 100% ทำ damage ค่อนข้างดีแต่ว่า skill ที่ขาดไม่ได้คือ skill Phoenix ครับผมก็จะทำให้ ลด ป้องกันของเป้าหมายนะ แล้วก็ลด Attack ด้วยนะ 80% ของ turn ก็ถือว่าโคตรแรงและโดน 3 หัวด้วยนะครับ ก็ ทำให้มันตีเราไม่เข้านั่นเองนะครับ แล้วก็เราก็ตีมันแรงด้วย ส่วน passive เนี่ยก็เธอจะมีตายเกิดด้วยนะครับ แล้วก็มีตอบโต้ให้ทั้งทีม 50% ฉะนั้นก็จะโต้ตลอดนะ อสุราครับผม เธอคนนี้เนี่ยเอาไว้ลง hydra โดยเฉพาะเลยนะครับ ของผมเนี่ยไม่เอาเวกสักชิ้นนะครับ เป็น 2 จุดอ่อน แล้วก็ 2 เลือดนั่นเอง อัญมณีไม่บวกครับผม เพิ่มอัตรา cri แล้วก็เพิ่มจุดอ่อน ค่าความเสียหายโจมตีนะ หรือ damage นั่นเอง คืออสุราเนี่ยต้องเป็นตัวที่มีจุดอ่อน มากๆครับผม ก็ ใส่นี้ไปใช่ไหม2อัน ใส่ gem ไปอีก แล้วก็มีไปเจียวเพิ่มอีก 40% ฉะนั้นไปหัวกลางแน่นอนครับผม โอเค skill ที่ ต้องจำเป็นมากๆครับ passive ก่อนนะ passive เนี่ยคือจะต้านทานอัมพาตนะครับ 6 turn เลยทีเดียว เนื่องจาก hydra เนี่ย อย่างที่บอกไปครับ มีพิษแล้วก็อัมพาตนั่นเอง ถ้าโดนอัมพาตเนี่ยซวยมากครับ คือขยับไม่ได้เลยนะ ก็ ต้องมีไว้นั่นเองครับ แล้วก็มี Void Shield 3 ครั้ง ทำให้เธอคนนี้รอดไปได้ชั่วขณะหนึ่งนะ แถมยังมี skill นี้ครับผม เพื่อความชัวร์ของทีมนะครับ ว่าจะไปตีหัวกลาง skill นี้ก็คือ จะล็อกหัวนะครับ โอ้ก็ล็อกหัว มันจะล็อกหัวกลางครับ ถ้าเรามีจุดอ่อนเยอะ นะ ทำให้ทุกตัวในทีมนะครับ จะไปตีแต่หัวที่โดนล็อกนะครับ ถ้าเกิดล็อกพลาดไปใส่ของเร็วของ cri อะไรเงี้ย แล้วไปล็อกหัวบนหัวล่างเนี่ย คุณก็ซวยครับ แต้มคุณจะได้น้อยมาก เป็นเหมือนดาบสองคมเลยนะครับ ตัวนี้ อีก skill หนึ่งก็คือ skill heal นะครับ ก็ heal เหมือนพวกลีน่าเหมือนอะไรพวกนี้ครับ จะ heal 2 turn เท่านั้นเองนะ 70% ของ damage โอเค จบไปแล้วนะกับการจัดทีม นะครับ ส่วน passive เนี่ย ผมใช้ตามนี้นะครับผม ลอกกันไปเลยครับ นะ ก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูคลิปแล้วกันนะครับ โอเค ก็ ช่วงท้ายๆผมอาจจะเล่นพลาดไปหน่อยนะครับ เพราะว่า มันหลุดเป้าอะครับอสุราล็อกไม่ทันนะ ตายก่อน แต่ก็ได้มาล้านหนึ่งนะ รอบนี้มันง่ายเพื่อนๆก็ อย่าพลาดกันนะครับผมเนี่ยเห็นไหมล้านห้าล้านเนี่ยมากันเต็มนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปของผมก็ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ให้ผม channel ของผมด้วยนะครับ ก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย หรืออยากจะแนะนำอะไรผมก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชม นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our Roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change.